สวัสดีค่ะ คุณเจสซี่จักรวาลทำงานให้มาแล้วค่ะ ในภาวะแบบนี้นะคะ เราหลาย ๆ คนค่ะ อาจจะต้องการแรงใจ กำลังใจจากเรื่องรอบตัวนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าวันนี้เวลาที่พลังสมองเราพร้อม พลังกายเราพร้อมอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแรงใจเนี่ยมันไม่พร้อม มันเป็นการยากค่ะ ที่เราจะเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างออกไปข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะมารู้จักบัญชีออมใจกันนะคะ บัญชีออมใจมันไม่ใช่บัญชีออมทรัพย์ที่เรารู้จักกันทั่วไปนะคะ บัญชีออมใจคือการที่เรารู้จักใคร สักคนหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนครอบครัว พ่อแม่พี่น้องเจ้านายหรือว่าลูกน้องก็ได้นะคะ ทุกๆ ครั้งที่เรารู้จักใครเนี่ยค่ะมันคือการที่เราเปิดบัญชีออมใจกับเขาโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เวลาที่เราให้ใจใครไปนะคะ แน่นอนค่ะเขาคนนั้นก็คือจะให้ใจเรากลับมา ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าทีเนี้ยก็อยากให้เราทุกๆ คนเนี่ยเก็บสะสมหัวใจดวงเล็ก ๆ ของคนนู้นคนนี้เก็บใส่ไว้ที่ตัวเราไว้เรื่อยๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เจจะบอกเลยว่าสิ่งที่มันจะเพิ่มบัญชีออมใจเนี้ยได้ ก็คือการที่เราต้องจริงใจต่อผู้อื่นก่อน เราต้องใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆค่ะ ของคนคนนั้น การที่เราต้องรักษาคำพูดค่ะ หรือว่าถ้าเราทำผิดเราก็ต้องขอโทษเขาอย่างจริงใจนะคะ อันนี้ค่ะจะทำให้บัญชีออมใจของเราค่ะ เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เจษบอกเลยว่าเรื่องนี้มันมีแต่ได้กับได้นะคะ ไม่มีเสียเลย เพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีใครเอาไปจาก เราได้เลยค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะ มีข้อควรระวังอยู่นิดเดียวเองค่ะ ก็คือการที่เราเปิดบัญชีกับใครไปแล้วค่ะ อย่าให้มีโอกาสที่บัญชีนั้นจะถูกปิดตัวลงค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่บัญชีนั้นถูกปิดตัวลงค่ะ มันเป็นการยากมากค่ะ ที่เราจะเปิดบัญชีใหม่กับคนคนนั้นค่ะ มันไม่เหมือนกับการที่เราปิดบัญชีธนาคาร แล้วเราสามารถไปเปิดใหม่ได้เลย บัญชีออมใจคือเปิดแล้วเปิดเลยนะคะ อย่าให้บัญชีนี้ปิดไปนะคะ แล้วเมื่อไหร่ค่ะ ที่เราต้องการแรงกายแรงใจกำลังใจค่ะ บัญชีออมใจพวกนี้ค่ะ จะเป็นกำลังใจให้เราสนับสนุนเราเกื้อกูลเราให้เราทำเรื่องดีๆ ต่อไปค่ะ และเจษบอกเลยว่าเราไม่ต้องคาดหวังนะคะ ว่าสิ่งที่เจษให้ทำหรือว่าบัญชีออมใจเนี่ยค่ะ มันจะเห็นผลภายในวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ค่ะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆค่ะ วันหนึ่งคุณได้ใช้แน่นอนเลยค่ะ การออมเงินนะคะ มันก็คือการที่ทำให้สุขภาพด้านการเงินของเราดีขึ้นถูกไหมคะ ส่วนการออมใจเนี่ยมันจะทำให้ใจสุขภาพใจของเราดีค่ะ เราจะมีความสุขค่ะ เจษบอกเลยว่าเรื่องนี้คุณอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆไม่สำคัญนะ เจษบอกเลยว่ามันโคตรสำคัญเลยค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งที่คุณต้องการที่จะใช้มันจริง ๆ คุณอาจจะเปิดธุรกิจขายของใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะ คุณจะมีแรงพวกนี้ค่ะ มาคอยสนับสนุนคุณค่ะ มาคอยเกื้อหนุนคุณค่ะ เจษฝากเคล็ดลับนี้ไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ